ณตอนแรกเลยผมไม่ได้เผื่อใจอะไรเลยก็เชื่อใจทั้งหมดเลยแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงได้คืนแต่พอถึงวันกำหนดแรกที่ต้องคืนเนี่ยก็เริ่มใจแป้วนิดนึง ผิดที่ผมเองก็ด้วยความที่เชื่อใจแล้วก็อย่างที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปในห้องส่งนะครับว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีข่าวอะไรสำหรับพี่ดิวใช่ไหมซึ่งผมก็ตามพี่ดิวอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆก็เห็นพี่ดิวทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างที่ผมแจ้งไปผม เหมือนก็ follow IG แกอยู่แต่ว่าแกไม่ได้ follow ผมกลับผมก็ค่อนข้างรู้ไลฟ์สไตล์อะไรอยู่แล้วว่าแบบโอเคอยู่ในค่อนข้าง luxury แบบว่าใช้เงินใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เลยเป็นความผมว่าเป็นความผิดของผมเองแหละที่มันไม่ได้รอบคอบขนาดนั้นครับ
แสดงว่าตอนที่ให้เขายืมเราก็ยังไม่รู้จักสนิทสนมไม่ได้คุ้นเคยอะไรกับดิวเลย
ตอน ไม่ครับก็เชื่อใจรุ่นพี่ผมเท่านั้นรุ่นเชื่อใจพี่แทมเท่านั้นก็เลยเลือกที่จะให้ไปแต่ว่าพอสุดท้ายก่อนจะยืมเงินเนี่ยผมก็ถามว่าพี่ คนที่ยืมเงินน่ะเป็นใครก็บอกว่าเป็นพี่ดิวผมก็ก็รู้สึกดีนะหมายถึงว่าเขาแต่ว่าเขาก็คงช็อตจริงๆแหละเพราะว่าด้วยตัวธุรกิจผมเองครับผมไลฟ์สดขายของเลอโพชั่นพวกสินค้าพวกสกินแคร์พวกลิปพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับทีนี้ ปัญหาก็คือว่าผมเข้าใจเรื่อง liquidity แบบสภาพคล่องทางการเงินว่าโอเคถ้ามันหมุนไม่ทันของมันเข้ายึด modern trade อะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่อง credit term อะไรด้วยก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็อีกอันนึงก็คือพี่เขา ท้องอะไรประมาณนี้ครับก็เลยผมก็เลยแบบ ผมเป็นคนปล่อยผ่านเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมก็นั่งดูเงินในบัญชีตัวเองอ่ะก็แบบ เรา ชีวิตเราไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะช่วยทั้งพี่เขาได้แล้วก็ช่วยพี่แทมได้ช่วยรุ่นพี่ผมได้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็เหมือนแบบ ตอบแทนรุ่นพี่ผมด้วยที่แบบว่าช่วยผมมาอะไรเงี้ยเพราะรอบนี้เขาก็โทรมาขอความช่วยเหลือว่าเขาก็อยากช่วยพี่ดิวเหมือนกัน ช็อกไหมช็อกอยู่แล้วแหละพี่มันช็อกมากมากมากเลยแหละตอนนั้นมันเกินคำว่าช็อกด้วยมันรู้สึกว่า เราไม่รอบคอบเองหรือเปล่าผมไม่อยากโทษใครแล้วกันผมโทษตัวเองที่เราอะ รอบคอบไม่พอที่แบบเราจะให้ใครยืมเงินทำไมเราไม่ดูเรื่องกฎหมายทำไมเราไม่ทำอะไรทำไมเรา เชื่อใจคนแล้วก็แบบให้ยืมโดยที่ไม่มีอะไรก็เขียนสั่งจ่ายเช็คแค่นั้นแล้วก็จบเลยซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้ผมโตขึ้นแล้วกันผมก็นับว่ามันเป็นแบบนั้นครับ
ซุงคะพูดถึงเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างดิวหน่อยเรื่องการมายืม
จริงจริงปัญหาของระหว่างตัวผมกับตัวพี่ดิวครับก็จบตั้งแต่พี่ดิวอ่ะคืนเงินที่ยืมไป12 ล้าน 5 แสนจบตั้งแต่ ช่วง ตั้งแต่เขาคืนตั้งแต่สิงหาที่แล้วแล้วผมก็หลังจากนั้น6 เดือนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจนทีมพี่เมย์ติดต่อมาอีกรอบหนึ่งใช่ ครับ
ในตอนที่เขาไปยืมอะค่ะ เห็นว่ามีเรื่องของวางเอาต่างเพชรไปวางเป็นประกันที่เรามาทราบทีหลังว่าเป็นของปลอมอะไรเงี้ย
อือฮึครับ
ตอนนั้น
ใช่ใช่คือตอนแรกอันนี้ก็ผิดที่ผมเองก็ด้วยความที่เชื่อใจแล้วก็อย่างที่ทุกคนสัมภาษณ์ไปในห้องส่งนะครับว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีข่าวอะไรสำหรับพี่ดิวใช่ไหมซึ่งผมก็ตามพี่ดิวอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆก็เห็นพี่ดิวทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างที่ผมแจ้งไปผม เหมือนก็ follow IG แกอยู่แต่ว่าแกไม่ได้ follow ผมกลับผมก็ค่อนข้างรู้ไลฟ์สไตล์อะไรอยู่แล้วว่าแบบโอเคอยู่ในค่อนข้าง luxury แบบว่าใช้เงินใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็เลยเป็นความผมว่าเป็นความผิดของผมเองแหละที่มันไม่ได้รอบคอบขนาดนั้นครับ
เรารู้จักเขาเป็นการส่วนตัวมาตั้งแต่ก่อน มาตั้งนานหรือยังมานานหรือยัง
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยก็แค่ follow แล้วก็ติดตามพี่เขาซึ่งพี่เขาอ่ะคาดว่าก็ไม่ได้รู้จักผมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้
อ่า
follow กลับแต่ว่าที่มารู้จักเนี่ยก็คือผ่านรุ่นพี่ผมที่โทรเข้ามาว่าเฮ้ยอยากช่วยซึ่งเจตนาของผมเนี่ยคือ
อืม
รุ่นพี่คนนี้เขาช่วยผมมากฉะนั้น หนึ่งเลย เขาคือถ้าบอกว่าไม่มีรุ่นพี่คนนี้ผมคิดว่าผมก็ไม่สามารถทำธุรกิจแล้วก็มีความรู้ได้ประมาณเท่านี้ครับก็เลยคิดว่ามันก็เป็นการเหมือนช่วยรุ่นพี่แล้วก็เขาก็บอกว่าพี่ดิวตอนนั้นผมยังไม่ทราบเป็นพี่ดิวก็ พี่ดิวท้องอยู่แล้วก็ผมนี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าผมใจอ่อนแล้วก็แบบ นั่นแหละพี่มันก็
แสดงว่าตอนที่ให้เขายืมเราก็ยังไม่รู้จักสนิทสนมไม่ได้คุ้นเคยอะไรกับดิวเลย
ตอน ไม่ครับก็เชื่อใจรุ่นพี่ผมเท่านั้นรุ่นเชื่อใจพี่แทมเท่านั้นก็เลยเลือกที่จะให้ไปแต่ว่าพอสุดท้ายก่อนจะยืมเงินเนี่ยผมก็ถามว่าพี่ คนที่ยืมเงินน่ะเป็นใครก็บอกว่าเป็นพี่ดิวผมก็ก็รู้สึกดีนะหมายถึงว่าเขาแต่ว่าเขาก็คงช็อตจริงๆแหละเพราะว่าด้วยตัวธุรกิจผมเองครับผมไลฟ์สดขายของเลอโพชั่นพวกสินค้าพวกสกินแคร์พวกลิปพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับทีนี้ ปัญหาก็คือว่าผมเข้าใจเรื่อง liquidity แบบสภาพคล่องทางการเงินว่าโอเคถ้ามันหมุนไม่ทันของมันเข้ายึด modern trade อะไรเงี้ยมันมีเรื่อง credit term อะไรด้วยก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็อีกอันนึงก็คือพี่เขา ท้องอะไรประมาณนี้ครับก็เลยผมก็เลยแบบ ผมเป็นคนปล่อยผ่านเรื่องอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วผมก็นั่งดูเงินในบัญชีตัวเองอ่ะก็แบบ เรา ชีวิตเราไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะช่วยทั้งพี่เขาได้แล้วก็ช่วยพี่แทมได้ช่วยรุ่นพี่ผมได้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็เหมือนแบบ ตอบแทนรุ่นพี่ผมด้วยที่แบบว่าช่วยผมมาอะไรเงี้ยเพราะรอบนี้เขาก็โทรมาขอความช่วยเหลือว่าเขาก็อยากช่วยพี่ดิวเหมือนกัน
เลยตอนยืม
จริงๆเผื่อใจเอาไว้บ้างไหมคะว่าถ้าสมมติมันไม่ได้คืนถ้าสมมติว่าเคยคือแบบอีกมุมนึง
คือณตอนแรกเลยผมไม่ได้เผื่อใจอะไรเลยก็เชื่อใจทั้งหมดเลยแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงได้คืนแต่พอถึงวันกำหนดแรกที่ต้องคืนเนี่ยก็เริ่มใจแป้วนิดนึงแต่พอเขาขอเลื่อนอีกรอบนึงเนี่ยก็รู้สึกแบบ โอ้พี่ก็ กินมันก็เป็นเงินที่เยอะสำหรับผมมากเพราะว่าผมก็ทำงานเก็บเงินมาเป็นเงิน saving ของผมเองทั้งหมดเลยครับก็เลยรู้สึกว่า ตอนท้ายๆเนี่ยตอนที่พี่เขาเริ่มไม่คืนเนี่ยผมก็อาจจะขอโทษพี่ๆทุกคนอาจจะเป็นกิริยาที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
ถ้าสมมติถ้าทวงเงินอะไรเงี้ยแต่เจตนาผมก็อยากได้แค่12,500,000 บาทคืนโดยที่ผมไม่ได้อยากได้ดอกเบี้ยตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งถ้าไปดูแชทของ พี่ดิวเองที่พี่ดิวพิมพ์มาพี่ดิวก็เขียนอยู่ว่าซุงกับรุ่นพี่ผมเนี่ยพี่แทมเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องดอกเบี้ยเลยแต่ว่าพี่ดิวยืนยันที่จะ พอยืมเงินเนี่ยมันก็ต้องคืนเป็นแบบค่าคืนด้วย2 ล้านอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนั้นมันไปเหอะถ้าพี่คิดจะช่วยอ่ะมันก็คือช่วยคือการที่เราอ่ะไม่ได้หวังผลตอบแทนคือการช่วยอันนั้นคือการช่วยถ้าสมมติช่วยแล้วเราหวังผลนะผมว่าอันนั้นอ่ะมันไม่เรียกว่าการช่วยแล้วซึ่งเจตนาของผมอ่ะคือการช่วยนะตอนนั้นก็คือช่วยรุ่นพี่ผมแล้วก็ช่วยพี่คนนึงที่ท้องอยู่เพื่อไม่ให้บริษัทเขาล้ม
คือตอนที่เขามายืมอะค่ะมีเงื่อนไขอะไรบ้างมีดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่หรือเงื่อนไขในการที่ตกลงกัน
ครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยครับก็พี่ดิวเป็นคนเสนอมาว่า จะยืมทั้งหมด20 ล้านผ่านรุ่นพี่ผมทีนี้ ผมก็มี12 ล้าน 5รุ่นพี่ผมมี7 ล้าน 5ทีนี้ก็รวมกันเป็น20เขาก็เสนอว่าถ้า20อ่ะเดี๋ยวจะคืนให้เป็น20บวกอีก2 ล้านซึ่งผมว่าผมไม่ได้สนใจมันก็เลยไม่มีสัญญาอะไรเลยซึ่งตัวเช็คเนี่ยที่เขียนเป็นสั่งชื่อจ่ายผมเนี่ยก็เขียนว่า12 ล้าน 5 แสนบาทเพราะว่าผมอ่ะไม่ต้องการดอกเบี้ย ฉะนั้นผมก็เลยว่าพี่ไปเรื่องดอกเบี้ยเหอะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรคุยกันถ้าเราจะคิดว่าจะช่วยกันขนาดนี้แล้วมันก็คือช่วย
อย่างในเรื่องนี้ที่มีการพาดพิงตัวน้องซุงอะว่าเป็นเหมือนต้นเหตุของการที่แบบมันเกิดคดีความอะไรขึ้นมาเรามองเรื่องนี้ยังไงอะ
ครับ ก็ถ้าพี่ดิวหรือว่าใครต่างๆที่คิดว่าผมเป็นต้นเหตุก็ผมขอโทษด้วยครับถ้าผมเป็นต้นเหตุจริงๆก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นจริงๆก็ผมก็แค่เจตนาก็คือจะช่วยคนนะพี่แค่นั้นเลย ครับ
เขาเลทไปกี่วันที่ ไม่จ่ายตามกำหนด
14 วัน 14 วันครับ14 วันใช่ก็ ยืมวันที่3คืนวันที่23ซึ่งเขาก็ไม่สะดวกคืนก็บอกว่าโอเคขอเลื่อนไปอีกเป็นวันที่6ได้ไหม6ของเดือนหน้าก็อีก14 วันครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ดอกเบี้ยใช่ไหมไอ้ที่ได้คืนก็คือ 12 ล้านห้า
ทุกวันนี้ผมก็มี12 ล้าน 5เท่าเดิมแชทก็ค้างอยู่ ปีที่แล้วคือผมไม่ได้คุยติดต่อเลยรู้สึกว่าโอเคถ้ามันจบผมได้คืนแล้วผม happy ก็คือจบส่วนไอ้ที่เป็นข้อความว่าที่ผมไปทวงอันนั้นก็คือเกิดจากที่พี่แทมเนี่ยยังได้เงินไม่ครบที่เขายืมไปแล้วทีเนี้ยสมมุติว่าถ้าผมจะไปทวงส่วนของผมหรือว่าไปทวงให้พี่แทมอ่ะพี่แทมบอกเอ้ยมันพี่แทมโทรมาผมเล่าเรื่องวันนั้นให้ฟังแล้วกันพี่แทมโทรมาบอกว่าเฮ้ย มึงได้ไปทวงอะไรเขาหรือเปล่าเขาได้โอนอะไรหรือเปล่าผมว่าผมไม่ได้คุยอะไรเลยก็แชททั้งหมดอ่ะคือมันคืออยู่ในกลุ่มนั้นทั้งหมดเลยที่ผมส่งให้พี่หนุ่ม ซึ่ง ในแชทเนี่ยก็ผมเลิกยุ่งกับเขาเป็นเดือนแล้วแล้วพี่แทมก็เลยโทรมาบอกว่ากูอ่ะยังได้เงินคืนไม่ครบเลยฝากเช็คหน่อยว่าเขาอ่ะมีเงินแต่ว่าไม่ยอมคืนไหม ฉะนั้นผมก็เลยพี่ถ้าผมจะแบบเช็คได้อ่ะ เขาคืนผมหมดแล้ว12 ล้าน 5ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเป็นเดือนแล้วถ้าสมมติจะให้ผมเช็คอะผมก็ต้องเช็คได้ดอกเบี้ยหรือว่าจะให้ผมพิมพ์ว่าเฮ้ยคืนเงินพี่แทมหน่อยคืนเงินรุ่นพี่ผมหน่อยซึ่งผมว่าอย่างนั้นนะมันก็รู้อะไรไม่ได้ก็เลยบอกพี่แทมว่าถ้ามันทวงน่ะมันก็ได้แค่ว่า ดอกเบี้ยฝั่งผมนะถ้าสมมติว่าเขาจ่ายมาเดี๋ยวผมก็โอนดอกเบี้ยซึ่งถ้าไปอ่าน message ที่ผมส่งให้พี่หนุ่มครับดูก็พี่ดิวก็จะเขียนอยู่ว่าผมกับพี่แทมไม่ได้ซีเรียสเรื่องดอกเบี้ยคือผมอ่ะจะมาช่วย คำว่าช่วยของผมก็เหมือนเดิมมันคือการช่วยเราไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน ใช่ครับ
ซึ่งของทำตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะ
น่าจะตามที่พี่ดิวบอกมั้งผมไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ถามว่าเหลือเท่าไหร่แต่ว่ารู้ว่ายังคืนไม่ครบ ใช่
คือเราช็อกไหมเพราะว่าอย่างเราก็โดนหลอกเรื่องต่างหูเพชรปลอม หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่เขาแบบอาจจะพูดไม่จริงกับคุณหลายๆคนอะไรเงี้ยพอเราทราบ
โอ้ ช็อกไหมช็อกอยู่แล้วแหละพี่มันช็อกมากมากมากเลยแหละตอนนั้นมันเกินคำว่าช็อกด้วยมันรู้สึกว่าเราไม่รอบคอบเองหรือเปล่าผมไม่อยากโทษใครแล้วกันผมโทษตัวเองที่เราอะรอบคอบไม่พอที่แบบเราจะให้ใครยืมเงินทำไมเราไม่ดูเรื่องกฎหมายทำไมเราไม่ทำอะไรทำไมเรา เชื่อใจคนแล้วก็แบบให้ยืมโดยที่ไม่มีอะไรก็เขียนสั่งจ่ายเช็คแค่นั้นแล้วก็จบเลยซึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้ผมโตขึ้นแล้วกันผมก็นับว่ามันเป็นแบบนั้นครับ
แสดงว่าสัญญากู้ยืมอะไรก็ไม่มีมีแค่แชทไลน์ที่
ไม่มีอะไรเลยพี่ก็อย่างที่บอกคือคำว่าช่วยอะพี่มันก็
คุยไปคุยกันมา
เป็นรุ่นพี่ผมแล้วก็คนท้องอะไรอย่างเงี้ยคือผมเซนซิทีฟอะไรกับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยคิดมองข้ามทั้งหมดไปเลยใช่
ของแทมมีโอกาสจะได้คืนไหมคะ ก็ได้คุยกับแทมไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะได้คืนหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้โทรอะไรคือผมโทรไปหาว่าเฮ้ยเห็นข่าวพี่ดิวหรือยังเขาบอกว่าก็เห็นแล้ว แล้วก็อัปเดตกันว่าเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาบอกกูยังได้คืนไม่ครบเลย แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะคืนอะไรยังไงเมื่อไหร่
แสดงว่าถ้าเกิดไม่ได้คืนทางแทมก็ยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าจะดำเนินคดีอะไรกับดิวไหม
อันนี้น่าจะเป็นต้องเป็นส่วนของพี่แทมซึ่งเท่าที่ผมคุยนะคือเขาเหมือนจะเคลียร์กันเองเพราะว่าใช่เขาก็จะคุยกันเองอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าในส่วนของตัวผมอะมันจบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ครับ
ในส่วนของคดีความตอนนี้ ตัวน้องซุงอะเข้าไปอยู่ในกระบวนการอย่างที่พี่เมย์เขาจะ
เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เลยเมื่อวานเท่าที่ผมอ่านสรุปข่าวพอดีเพิ่งบินกลับมาจากเกาหลีเมื่อคืนถึงตอนกลางคืนพอดีเลยก็รีบมาที่นี่ตอนเช้าก็พยายามนั่งไล่อ่านสรุปอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงเหมือนกันว่าผมจะต้องไปให้การอะไรไหมแต่ว่าผมก็รู้สึกว่า อย่างน้อยอ่ะผมขอออกมาชี้แจงเรื่องทั้งหมดโดยไม่ปิดบังอะไรเลยแล้วก็ตามหลักฐานทั้งหมดเพราะคิดว่า ความจริงมันก็คือความจริงอะพี่ผมแค่พูดความจริงทั้งหมดมันก็จบ
คือซึ่งหลังจากนี้ถ้ามีตำรวจเรียกหรือว่าพี่เมย์ขอความร่วมมือเราก็ยินดี
แสดงว่า
ยินดีครับแล้วก็อีกเจตนาหนึ่งก็มันมีเรื่อง miscommunicate อันนึงที่ เรื่องสร้อยพี่เมย์ผมมาเพิ่งไปซูมดูเมื่อวานผมมานั่งดูอยู่ในข่าวที่การ์ดแฟนผมทำดั้งแล้วดั้งมันทะลุก็เลยไม่ได้มีโอกาสตามข่าวอะไรมากใช่ไหมครับพอดีเข้าออกโรงพยาบาลทีนี้ก็มานั่งซูมดูว่าของที่พี่เมย์ หายอ่ะมีอะไรบ้าง แล้วผมก็ไปซูมดูจริงของไม่ได้อยู่กับผมหรอกแต่ว่า ผมไม่ได้จะเอาด้วยประเด็นก็คือผมมานั่งซูมดูเนี่ยแชทที่เป็นสร้อยอะครับ ที่พี่ดิวบอกว่าเป็นของพี่ดิวเองกำลังจะขายใช่ มันเป็นสร้อยเส้นเดียวกันกับของพี่เมย์หรือเปล่าเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกันเลยซึ่งผมคาดว่าสร้อยพวกนี้มันคงมีไม่กี่เส้นในประเทศไทยก็เลยคิดว่าใช่ก็เลยคิด ผมยิ่งต้องออกมาพูดเรื่องนี้ให้ฝั่งพี่เมย์เพื่อได้ทุกคนน่ะมันจะทำงานง่ายทั้งหมดอันนี้คือเจตนาที่ผมอ่ะอยากที่จะมานั่งพูดในรายการทั้งหมดครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ถ้าเราจะต้องมายุ่งวุ่นวายหรือมาเหนื่อยกับเรื่องคดีความที่ดิวสร้างเรื่องขึ้นเนี่ยเราก็
ก็ถ้าผมมีส่วนเกี่ยวข้องก็ยินดีถ้าสมมติมันทำให้ทุกคนนะพี่ๆทุกคนมันทำงานง่ายแล้วเร็วขึ้นแล้วก็เคลียร์ปัญหาได้ผมยินดีที่จะเข้าร่วมตามกฎหมายทั้งหมดเลยครับ
ในส่วน
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะทำให้เรามองคุณดิวเปลี่ยนไปไหมคะ
สำหรับผมในมุมมองพี่ดิวอ่ะก็ตั้งแต่แกคืนมาผมก็ไม่ได้มองแกอยู่ตลอดแล้วเพราะว่าผมเป็นคนชอบทำธุรกิจคือ ทุกวันอย่างวันนี้ผมก็ต้องกลับไปประชุมเพราะว่ามันก็จะมีพวกเครื่องดื่มที่ต้องเปิดตัวในเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวไม่โฆษณากันทีนี้ มันก็ไม่ได้คิดถึงฝั่งพี่ดิวเลยเพราะว่าคืนก็คือจบแล้วแล้วผมก็ happy กับการทำธุรกิจกับเพื่อนๆที่แบบโตกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกคือตังค์ที่ไปหุ้นกันกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็ เอามาทำธุรกิจต่อก็เลยไม่ได้คิดถึงว่าผมมองพี่ดิวเปลี่ยนไปหรืออะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่พี่หนุ่มแจ้งในรายการนั่นแหละผมก็อยาก ขอว่าไม่ไปด่าครอบครัวพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าสมมติจะเข้าสู่ก็ให้มันเป็นกระบวนตามการกฎหมายจริงๆแล้วก็ ผมก็คิดว่าโอกาสมันมีให้สำหรับทุกคนจริงๆแต่ว่าแบบ ก็อยากให้พี่ดิวเข้มแข็งอะผมก็เข้าใจว่าเรื่องมันหนักแหละแต่ก็ ถ้าผ่านมันไปได้ก็ดีแล้วก็พยายามให้ทุกอย่างมันทุกคนเราอยู่ภายใต้กฎหมายหมดผมก็มองว่าโอเคถ้าเข้าตามกระบวนตามการกฎหมายแล้วก็คือจบละส่วนครับ
พูดต่อได้เลย
ส่วนถ้าจะแบบจะให้โอกาสใครจะไม่ให้โอกาสอะไรก็เป็นเรื่องของ personal ของแต่ละคนแหละ
แต่เราสามารถ
ครับ
รู้จักกับดิวต่อไปได้ไหมในอนาคตถ้าเกิดว่าจะต้องหรือว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวคนนี้แล้ว
ผมคิดว่าส่วนตัวด้วยงานของผมเองอะไรอย่างเงี้ยด้วยชีวิตของผมเองอย่างเงี้ยคงไม่ได้เจอพี่ดิวอยู่แล้วเพราะถ้าผมเจอพี่ดิวผมคงรู้จักไปตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมว่าไม่ได้รู้จักกับพี่ดิวเป็นการส่วนตัวเลยก็เลยคิดว่า ก็ไม่ได้เจอถ้าเจอผมก็ยกมือไหว้ได้ปกติผมถามว่าผมโกรธไหมผมก็ไม่ได้โกรธอะไรพี่ดิวแล้วก็คือเขาคืนเงินผมครบอาจจะช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ นั่นแหละก็ คิดว่าคงไม่ได้เจอกันใช่
ถ้าหลังจากนี้มีคนมาขอยืมเงินอีกจะกล้าช่วยอีกไหมคะ
ก็
โอ้ย ก็คงต้องดูอะครับว่าเป็นยังไงก็คงต้องดูละเอียดขึ้นแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันอาจจะต้องช่วยจริงผมอาจจะเปลี่ยนวิธีเป็นว่าให้เลยอะไรอย่างนี้ดีน่า จะโอเคกว่าครับ
โอเค
โอเคนะ โอเคนะ
ครับ
แคม
เห็นที่พี่ดิวสัมภาษณ์เมื่อวานน่าจะเหลืออยู่หลักไม่กี่ล้านมั้งครับใช่
เราไม่ทราบก็ไม่เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันใช่
ส่วนดอกเบี้ยเราก็ไม่ได้สนใจแล้ว2 ล้าน
โอ้ยผมจบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพี่แต่ว่าเรื่องมันเพิ่งมาแบบเหมือนเพิ่งมาแบบโทรมาหาผมเมื่อมีนาที่ผ่าน15มีนาที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
ค่ะ
ไม่มีการรับเงินอะไรใดๆครับก็คือ12 ล้าน 5ให้ยืมไป12 ล้าน 5ก็คืนกลับมา12 ล้าน 5ตามในเช็คทั้งหมดแล้วก็ไม่มีการคุยเรื่องดอกเบี้ยหรือคุยนอกเกมนอกอะไรทั้งหมดครับทั้งหมดตามหลักฐานที่ส่งให้พี่หนุ่มดูทั้งหมดเลยอันนั้นคือแชทตั้งแต่แรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยผมไม่ได้ปิดบังอะไรทั้งหมดเลย ก็คิดว่าผมก็แค่พูดความจริงทั้งหมดก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนครับ
ให้ยืมเงินแล้วยังมาโดนอะไรแบบนี้มันความรู้สึกมันเป็นยังไงอะคะ
<laughs> ก็ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งบทเรียนที่ ทำให้ผม โตขึ้น แล้วก็คิดว่าทำให้ผมรอบคอบขึ้นในการเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับในชีวิตก็คิดว่าเราก็เรียนรู้ที่จะ เรียนรู้กับมันเรียนรู้ปัญหากับมันพยายามแก้ปัญหากับมันว่าโอเคมันเป็นยังไงได้บ้างแล้วก็พยายามทำพรุ่งนี้ให้ดีกับเมื่อวานผมก็เลยคิดว่าโอเคก็คิดว่าน่าจะ ไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขอถามอีกนิดนึงตอนที่คุณแทมอ่ะเขามาปรึกษาเราเรื่องของการที่จะหาเงินไปช่วยคุณดิวอ่ะเขาบอกเรายังไงไหมว่าแบบทำไมมันถึงควรจะช่วยพี่ดิวอ่ะ
เขาเล่าให้ฟังสายแรกเขาเล่าให้ฟังว่าเขาโทรมาร้องไห้แล้วก็แบบ ตอนนั้นเขายังไม่ได้บอกชื่อพี่ดิว
อ่าอ่า
ผมก็ไม่ได้ถามเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ายังไม่ได้ยืมอะไรเขาก็โทรมาเล่าว่ามีเพื่อนผู้หญิงคนนึงแบบเขาทำพวก
อ่า อืม
ของเข้าห้างอยู่แล้วก็แบบตั้งท้องอยู่แบบมันก็ทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็โทรมาร้องไห้แล้วแบบก็สัมภาษณ์เขาว่าแบบมันเดือดร้อนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เดือดร้อนจริงผมคือพี่แทมอ่ะเป็นคล้ายๆผม ขี้สงสาร
พี่ออน
แล้วก็มองข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ เหมือนกับแกก็คือแบบ มันเราตอนนั้นนะตอนนั้นผมไม่ได้เดือดร้อนไงแต่ว่าเขาเดือดร้อนจริงๆซึ่งเขาบอกว่าถ้ามันไม่ได้เงินตรงเนี้ยเขาของเขาที่แบบถูกไปแบบเหมือนสต็อกอยู่จะถูกยึดหมดเลยแล้วมันจะเอาอะไรมาขายไม่ได้เลยแล้วมันจะช็อตทั้งหมดแล้วผมก็ แล้วลูกที่อยู่ในท้องเราแบบเกิดมาแบบคนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะพี่อยู่ดีก็เกิดขึ้นมาแล้วก็แบบอยู่ดีก็มาเจอหนี้หรือว่าแบบ เจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยผมก็คิดว่า ผมอาจจะเป็นส่วนช่วยให้มันแบบปลดล็อกตรงนี้ไปได้ก๊อกนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจที่จะให้ยืมไปครับ
ในไลฟ์สไตล์ของดิวอะค่ะใครจะเชื่อว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังก็คือแบบ ไม่ได้เป็นอย่างที่
อันนั้น อันนั้นผม ไม่ทราบเหมือนกันถ้าผมก็เห็นเท่าที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ <laughs> เห็นใน Instagram ใช่
พี่ทำ พี่ทำ โอเค แต่แฮมยังติดต่อกับดิวอยู่ใช่ไหมยังติดต่อกันได้ไหมกับแฮม
อัน
หรือว่าตัดขาดกันไปแล้ว
คาดว่าน่าจะติดต่อกันได้อยู่เหมือนกับที่พี่หนุ่มโทรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า อันนั้นผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเหมือนกันว่ายังไงมันเป็นเรื่องของเขาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการทวงกันเอง ใช่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ไนน์เอ็นเตอร์เทนทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ